ดีเธอฟังลูกเธอ
อะไรพูดอะไร
มันคืออะไรนะคะลูก
What is that?
Cabbage.
Cabbages.
จริงป่ะ
จริงเหรอ ใช่ไหมมามี ถ้า cabbage อะใช่ cabbages สนออ๋อ โอเค คุณสนาบอกว่าชื่อสนอครับ โอเค
เป็น A W ล่ะ
เออ เข้าใจว่าแบบ
เจอหนออ๋อ
มันยาก
โอเค
Look at that.
เธออัด
ต่อไปนี้จะได้เรียกถูกไง
เธอขาดสระอาไปตัวนึง
สนอก็เป็นเหมือนเงาะเนอะเอ็ม
อืม
เงาะสะกดไงภาษาไอ้
อะไรเคยบอกว่า
โอ้ยเยอะยากว่ะ
อ่า เราเพิ่งรู้จักชื่อจริงกันเนาะคุณสนอ
โอเคไหม โอเคไหมน้องพี่
O
เดี๋ยวผมก็ลืมอีก ถ้าลืมอีกก็ช่วยเตือนด้วยนะครับคุณสนอ
อะไรบอกว่า ว่าได้ด้วยโอเคไหม
ทำไมวันนี้พี่
แล้วเราก็เรียกคุณสนาวมาตลอด
ไม่ได้เหรอวะ
โอเคไหมน้องพี่
This one.
โอเค
Yes, carrot.
อันนี้ อีบอกว่า
ฉันจะเล่นกับหลานฉันนะ
ว่าจะได้
อากาศ
This one.
ช่วยอันนี้
ขาวใช้ยิ้มนะ
ป้าหนึ่งบอกว่าอ่านว่าสนอค่ะ <laughs> ป้าหนึ่งยังรู้เลย
ว้าว sausage ด้วย This one.
ว้าวว่าจะได้ช่วย
ก็ไม่มีใครบอกเลยนะ
เออ โห ถ้าเห็นว่าผม อ่านผิดก็บอกกันได้
This one อะ This one อะไรคะ
This one is different product.
This one อะไรคะ เนี่ยอันเนี้ย
Garbage โลกไม่ใช่ garbage
เขาก็เป็นแบบ
Help me.
เจ็ดอย่างนี้ไงเข้าใจไหม สามารถได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
This one นะคะ นี่ this one อะไรคะ This one อะไรคะลูก
Hello.
สอนหน่อยสิฉันก็
คุณอิส รีส่งมา
Daddy, can you cook for
อะไรคะลูก
1,000 ดวง
me?
Thank you.
อันนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรนะลูก
Can you cook for me? Can you cook for me?
Yes, I'm cook for you. What is that? Ah, the egg is out of the pan.
Don't worry, I'm okay.
Oh, well, what is this?
It's a toy.
It's a corn.
ไอวาทางนี้ลูก
What?
And it looks like a popcorn.
มานี่
Yes. What is this?
ลูกรักกับอะไรนะ
Popcorn. <laughs>
Oh,
ว่าเรียกว่า eggplant
It's mushroom.
เนาะ mushroom รู้ด้วย
eggplant
Okay.
อะไร
Nothing is about.
มะเขือไง eggplant
More.
มะเขือยาว
ถ้าตอบได้ดิ
Who's coming?
คุณอิสรีส่งมา 1,000 ดวงเมื่อกี้ผมขอบคุณไปยัง ขอบคุณอีกทีนะครับ
อุ้ยไม่เอาสิลูกมาเล่นตรงนี้ก่อนอ่ะเขาเก็บทิ้งนะหรืออยากเล่นนะมาเล่น
ขอบคุณนะครับ
หนูเล่นหนูไม่เกี่ยวไม่ทิ้งแล้วลูกไม่ทิ้งก็คือ
ก่อนเลย อ่ะตอนนี้เก็บก่อน
หนูบอกว่าหนู promise แล้วนี่
มันใหญ่ไป พี่ฟันมันโซบิ๊กไปลูกไม่ได้สิลูกน้องๆเบบีอยู่ โอเค
วันนี้อยากกินด้วยอ่ะ
ว้ายไม่ไหวหรอก
Baby.
ของเรามันน้อย
แล้วพี่
เดี๋ยวเราต้องซื้อใหญ่ๆมาให้เขากินลูก
อะไรเพลงบอกว่าว่าจะได้ช่วยโอเคไหม ว่าจะได้ช่วย
อะไรนะ
ว่า อะไร เมนูอะไรที่มันช่างแบบดีแบบนี้เนี่ย
นี่ครับ
คุณยอหญิงส่งมา50ดวง
Look like it's cat, right?
ทำไมมีอะไรกันเนี่ย
แล้วพี่
ใช่
คุณพรปวีส่งมาบอกว่า
ก็บอกว่า ว่าจะได้ช่วย
ลูกชายลูกสาวเราโตแล้วจริงๆ แล้วก็ทำตาแบบน้ำตาไหล
อ๋อคุกคุกคุก
โอเคไหม แล้วพี่ครับ
นี่เขาเล่นละครกันอยู่นะ
ไอวา
โอเค
ไปไหนคะ